ฝากอะไรถึงคุณพ่อหน่อย
พ่อคะ รอนะ หนูจะไปหา
อ๋อ คิดไหมว่าวันนี้
จะมีใช่ไหมคะ?
จะได้มานั่งที่ร้านข้าวแกงกำลังใจนี่รอกับ รอไปกับเต้ยไปหาคุณพ่อเนี่ย
ไม่ ไม่เคยคิดเลยค่ะ เพราะว่าไม่ ตั้งแต่พอบอกว่า เคสหินแล้ว โอ้ ไงก็หมดหวังแล้ว ก็ไม่เป็นไร ก็คุยกับเพื่อน ๆทุกคนว่า
อืม
ไม่เป็นไร พี่ก็ไม่ได้เสียใจไม่อะไร อย่างน้อยคือทางทีมงานก็ทำดีที่สุดแล้ว ทำที่สุด ๆ แล้ว เรานี่แหละเกรงใจทีมงานด้วย
อืม
แต่ก็ไม่คิดว่าจะได้มาถึงจุดนี้ ไม่ถึง
เนาะ
จ้ะ เพราะว่าเคยเห็นแต่คนอื่นเขาเป็นไง ดูรายการมาตลอดค่ะ
อืม ๆๆ
ก็นี่แหละรายการทำให้เราได้ฉุกคิด ทำให้ได้มีพะแรง แรงผลักดันขึ้นมาที่จะตามหาอีก
อืม
เพราะว่าเราเชื่อมั่นในทีมงานไงคะว่า อย่างน้อยเขาก็หาเจอ มีนิดหน่อยที่หาไม่เจอ
ครับ
จะไม่ได้ว่ามีเยอะ
อืม
แต่ที่ประเด็นที่หาเจอคือเยอะมาก จ้ะ
ครับ
ก็เลยลองดูสักตั้ง ผลสุดท้ายก็มีความหวัง มีปาฏิหาริย์สมจริง ๆ <chuckles>
เชื่อว่าพี่อุ๊อาจจะกำลังดูไลฟ์สดนี้อยู่หรือคุณพ่อพี่อาจจะกำลังดูไลฟ์สด
จ้ะ
พี่อุ๊อาจจะเอาให้ดูอยู่ก็ได้ว่า หน้าลูกสาวตอนนี้พร้อมที่จะเจอ ถ้าคุณพ่อดูอยู่หรือญาติ ๆ พี่อุ๊ดูอยู่เนี่ย อยากจะฝากอะไรไปถึงเขาไหมครับ?
ก็ขอขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้อง <chuckles>
อืม
พูดไม่ออก มันดีใจ
ดีใจนะ อืม ขอบคุณยังไง?
<chuckles> ก็ขอบคุณที่เขายังแบบดันคอมเมนต์ให้เรารู้
อืม
อ่า เพื่อให้เราตามหาพ่อได้ง่าย
อืม
อืม ถ้าไม่มีน้อง เราก็คงไม่มีหวัง อ่า อย่างน้อย เราก็ยังคิดว่า ถ้าเขาไม่ต้อนรับเรา เขาคงจะไม่ดันคอมเมนต์ตัวนี้ขึ้นมาให้เรารู้อ่าว่าเขาเป็นน้องเรา
อืมอืม อืม ๆ
แล้วเขายังมีชีวิตอยู่ เขาส่งมาให้ทางเพจฉันก็เหมือนกับคล้าย ๆ ว่า เขาก็ยังอยากเจอเรา
อืม
เออ ก็ยังอยากรู้จักเรา ถ้าเป็นอย่างอื่นที่ใจพี่คิดเนาะ เขาจะคิดว่า อุ๊ย ไม่ใช่ อ่า พี่น้องกัน ไม่ใช่อะไรกัน ไม่ เราไม่สนใจหรอก จะไปคอมเมนต์ไปทำไม อะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนเนี้ยพอเรารู้แล้ว ก็คือขอบคุณ ขอบคุณน้อง ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณทุกอย่างของครอบครัวพ่อ ที่ยังเปิดรับ อ้าแขนรับเรา
อืม
อ่าในอ้อมกอดที่ว่าเราจะได้ไปหาพ่อ คือไม่รังเกียจเรา ถึงเราจะไม่ได้อยู่กับเขา แต่อย่างน้อยเขาก็ยังให้โอกาส ณ จุดนี้ ดีใจมากค่ะ และขอขอบคุณมาก ขอบคุณน้องด้วย ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ที่ยังเปิดโอกาสให้ผู้หญิงคนนี้ได้ไปหาพ่อ <chuckles>
ฝากอะไรถึงคุณพ่อหน่อย
พ่อคะ รอนะ หนูจะไปหา
อ๋อ กำลังแล้วเนาะกำลังแล้ว
ค่ะ
รออีกนิดหนึ่ง เดี๋ยวได้ประชุมอีกนิดหนึ่ง รอก่อนนะ
<chuckles>
<laughs> โอเค
ค่ะ
ครับผม โอ้ ทุกคนรอติดตามนะครับผม ไม่มีใครบอกได้เลยเนาะว่า สิ่งที่เราคาดไม่ถึง หรือไม่เคยคิดภาพนั้นมาก่อน วันนี้มันกำลังจะมาถึงแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ไม่เคยคิดเลยตั้งแต่
อืม
อายุมาถึง สี่สิบแปดปีก็ไม่เคยคิดว่าจะได้เจอพ่อ
ครับ
เพราะมีแต่คำว่า "พ่ออยู่ไหน พ่ออยู่ไหน" ใครถามก็ไม่เคยตอบเขาได้
อืม
เพราะเราก็ไม่เคยรู้ เราก็ตอบตามที่เราบอก ไม่เคยรู้ ไม่เคยเห็น แล้วเราก็พูดตามตรงทั้งๆที่เราเราก็ไม่รู้อยู่แก่ใจหรอกว่าพ่อเขาอาจจะตามหาเราก็ได้เขาอาจจะคิดถึงเราก็ได้แต่เขาก็เหมือนกับเรา
อืม
ติดต่อเราไม่ได้อ่าไม่รู้ว่าเราอยู่ไหนเพราะแม่ไม่เคยบอกแม่ไม่เคยเปิดปากบอกว่ายังไงแต่อย่างน้อยมาวันนี้เราก็ดีใจดีใจมากๆค่ะเหมือนกับว่าได้เกิดมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อมาเจอพ่อ
อืม โอ้ โอ้โฮ อย่างงั้นเลยเหรอ?
จริงค่ะใช่ค่ะเพราะว่าตลอดเวลาเราไม่เคยรู้เลยว่าพ่อเราคือใครแม้กระทั่งรูปใบเดียวแม่ก็ไม่เคยบอกไม่เคยให้เห็นไม่เคยอะไรมีแต่บอกว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้ไม่เห็นอยากตามก็ไปตามที่บางแค่นั้นจบคำว่าบางหนูก็เราก็เต็มแล้วค่ะ
อืม อืม กี่บางอะอืม
กี่บางล่ะคะคือตันแล้วก็เลยหมดสิทธิ์หมดกำลังใจหมดหวังไปตั้งแต่นานแล้วแต่ด้วยความที่ว่าใจยังไม่ลืมพ่อน่ะค่ะถึงจะอายุขนาดนี้เราก็คิดบอกอยู่ว่าสักวันหนึ่งกูต้องเจอพ่อให้ได้สักวันหนึ่งกูต้องทำอย่างนี้ให้ได้เพราะว่าอย่างน้อยคนอื่นถามว่าไม่เจอได้ไหมก็ได้นะคะเพราะว่าคนอื่นเขาไม่มีพ่อมีแม่เขาก็อยู่ได้
ใช่ไหมอืม อืม ๆ ๆ อืม อืม
เราก็อยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้แต่อย่างน้อยก่อนที่เราจะเป็นอะไรไปเรื่อยจะตายไปเราก็อยากให้เห็นหน้าพ่อสักครั้งเราไม่อยู่อย่างน้อยเขาก็ยังมีลูกมีหลานอ่าเผื่อลูกหลานอยากไปหาตาหาอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้บอกว่าเออคนนี้ตาหนูนะอ่าเวลาหนูผ่านไปทางนั้นหรือหนูรู้จักหนูเห็นตาเห็นอะไรตาไปไหว้ตาหน่อยอย่างน้อยเราก็จะได้บอกลูกได้
อืม อืม อืม
จ้ะถึงเราจะไม่เคยเจอเคยอะไรกันแต่เรารู้แล้วคุณต้องเคารพตานะเขาไม่ได้เลี้ยงแม่มาไม่ได้อะไรมาก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตาก็กับยายเขาอาจจะมีเหตุผลส่วนตัวของเขาเราอย่าไปยุ่งเรื่องกับผู้ใหญ่จ้ะ
อืม อา
เพราะบางคนที่เห็นเห็นมาโอ๊ยจะไปตามทำไมนู่นนี่นั่นเขาทิ้งเราไปไม่ใช่ค่ะอันนั้นเหตุผลของผู้ใหญ่ไม่เคยเก็บมาคิดค่ะคิดตลอดเวลาว่าในใจตลอดเวลาว่าสักวันหนึ่งสักวันหนึ่งอย่างน้อยกูจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่กูต้องเจอพ่อให้ได้กูต้องหาพ่อให้ได้จะไม่มีหมดความหวังจะไม่อะไรคือทำให้ถึงที่สุดอะค่ะ
อะไรคือแรงขับอะ อยากรู้จัง ทั้ง ๆ ที่ไปทางนี้มันก็เจอทางตัน เจอทางนี้ก็โดนปฏิเสธ
ใช่ค่ะ
เจอทางนี้ก็ อะไรคือแรงขับที่ทำให้เรารู้สึกว่า ต้องพุ่งไปให้ได้ อะไรอย่างเงี้ย
ด้วยสิ่งแวดล้อมหรือเปล่าเห็นทุกคนอยากแบบมีพ่อมีอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นอย่างน้อยถามว่าเราขาดอะไรไหมเราไม่ขาดหรอกเพราะว่าตัวเองก็อยู่ด้วยตัวเองมาขนาดนี้สู้ของเรามาจนถึงทุกวันนี้แล้วแต่อย่างน้อยเราก็อยากอยากมีบ้าง
อืม ๆ อืม
คนถามมาเราก็อยากตอบเขาไปเต็มๆเลยเขาถามว่าพ่ออยู่ไหนเราก็ไม่สามารถตอบอะไรเขาได้เลยตอนเวลาเขาถามจ้ะ
อืม ก้ำกึ่งอืม
แต่ทุกวันเนี้ยเรารู้ละพ่ออยู่ไหนใครจะถามมาเลยค่ะตอนเนี้ยเรารู้แล้วมาเลยค่ะพ่ออยู่ตรงนี้ทำงานตรงนี้มีชีวิตอยู่อย่างทีเนี้ยเราเราสู้ละเรารู้ละแต่แต่ก่อนนี้เราไม่รู้เลยเนาะว่าอยู่ตรงไหนมันก็เป็นทำให้เราเหมือนปมด้อยในใจว่าแล้วบางคนก็บอกว่าเอาไม่อยากเห็นหน้าพ่อบ้างเหรอไม่อยากรู้เหรอทำไมคะคนคนคนลูกคนนี้อยากกอดพ่อมากอยากเห็นพ่อมากเพราะว่าเราก็อยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์เหมือนคนอื่นเขาบ้าง
มาเลยพร้อมอืม อืม
แต่ก็ไม่เคยคิดน้อยใจพ่อค่ะไม่เคยคิดน้อยใจว่าทำไมพ่อถึงทิ้งเราหรือเราหรือแม่ทิ้งเราเพราะเราไม่รู้เหตุผลทั้งสองฝ่ายว่าไม่รู้ว่าใครเป็นคนเดินออกจากกันจ้ะ
อืม โอเค
แค่ว่าเราเขาทำให้เราเกิดมาถึงทุกวันนี้ก็ดีแล้วค่ะ
อา
ปาฏิหาริย์แห่ง ก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้